จ้า มาพบกับน้องนี่แล้วจ้ะ จ้า สวัสดีจ้ะ วันนี้แม่พามาสวนผักคุณแม่ เข้ามาแล้วก็เลิฟด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของแวน ในภาพเรื่องดีๆของแวนนะจ๊ะ จ้า
เขาลกแม่ก็เลยแบ่ง
จ้า
แบ่งแล้วแม่ก็เลยเหน็บ แทนหม่องมันไว้มันเลยเหี่ยว
งานผักแม่ค่ะ ปลูกไว้เป็นแนวมันค่ะ ต่อ กำลังออกค่ะ งานผักหน่อย อีแม่ จ้าแม่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้าถ้าเบิ่งคลิปใหม่ๆคลิปเรื่องราวดีๆของแม่นะจ้า